สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำ Toyota Corolla altis นะคะทุกท่านเป็นรถยนต์แท็กซี่ปลดป้ายนะคะ เกียร์ธรรมดาปี ศูนย์แปด เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน ทรงสวยนะคะ ใช้งานได้จริงวิ่งทางไกลได้นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ สีสวยแอร์เย็นภายในสวยสะอาดตานะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงตามในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสวยสมบูรณ์นะคะ ภาษีพรบครบค่ะทุกท่าน ชุดโอนครบๆนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ แท็กซี่ปลดป้ายคันนี้นะคะ สีแดงสดใสแบบนี้นะคะทุกท่าน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไปทดลองขับขี่กันก่อนได้นะคะ ที่พุทธมณฑลสาย สอง ซอย สิบเก้า เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะทุกท่าน สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ